ทำมาค้าขาย เพิ่งจะมีแพขนานยนต์มาให้บริการเมื่อปี 2513 นะครับ เป็นแพขนานยนต์จากจังหวัดภูเก็ต ซึ่งขณะนั้นจังหวัด ซึ่งในอดีตภูเก็ตก็ยังไม่มีสะพานสารสินนะครับ ใช้แพขนานยนต์ เมื่อสร้างสะพานสารสินเสร็จ แพขนานยนต์ที่จังหวัดภูเก็ตก็หมดภารกิจก็เลยเอามาให้บริการเชื่อมการเดินทางของพี่น้องในอำเภอเมืองสงขลาในอดีตสิงหนครเป็นส่วนหนึ่งของอำเภอเมืองสงขลานะครับ ปี 2513 นะครับ ตอนนั้นผมจำแม่นเพราะผมอยู่ฝั่งโน้นนะครับ ก็ให้บริการมาตอนนั้นก็เป็นภารกิจของกรมทางหลวงแผ่นดินนะครับ หลังจากนั้นก็กรมทางหลวงแผ่นดินก็โอนภารกิจการให้บริการแพขนานยนต์มาให้กับรสพหรือองค์การรับส่งสินค้าและพัสดุภัณฑ์นะครับ เป็นรัฐวิสาหกิจ หลังจากนั้นครับก็โอนภารกิจมาให้องค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลานะครับ ในปัจจุบันเนี่ยเรามีแพให้บริการอยู่ทั้งหมด 5 ลำก็เป็นลำที่ 6 นะครับที่จะให้บริการ สำหรับอบจ.1 อบจ.2 เราต่อมาลาบเท่าที่ควรนะครับอบจ.9 อบจ.10 ก็มีอายุใช้งาน 10 กว่าปีเช่นเดียวกันอบจ.11 เป็น แพขนานยนต์ที่เราได้รับถ่ายโอนมาจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดนราธิวาสเป็นแพขนาดเล็กนะครับที่ใช้ที่ตากใบเราเป็นแพขนาดเล็กในปัจจุบันเราก็ให้บริการรถมอเตอร์ไซค์นะครับเพราะงั้นตรงนี้เราก็มาเพิ่มประสิทธิภาพในการให้บริการจึงสั่งต่อ
ครับ กับนมัสการพระคุณเจ้าพระเถรานุเถระ ที่เคารพทุกท่านครับ เรียนท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา และท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่มาร่วมงานวันนี้ขออนุญาตไม่ได้เอ่ยนามนะครับ เพื่อกระชับเวลา จริงๆผมตั้งใจจะอ่านคำกล่าวแต่พอท่านนายกไม่อ่านผมก็เลยต้องพูดตามท่านนายก ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับที่ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาได้สามารถ นำสิ่งดีๆมาให้กับพี่น้องชาวจังหวัดสงขลา ได้ ในปีนี้นะครับเป็นปีที่สำคัญอย่างยิ่ง ในหลายเรื่องที่เราได้ร่วมกันฝ่าฟัน สิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่รอคอยของพี่น้องชาวจังหวัดสงขลาและนักท่องเที่ยวผู้คนที่เดินทางผ่านเข้ามาสู่จังหวัดสงขลา โดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องซึ่งอยู่ในเขตคาบสมุทรสทิงพระนะครับ มีหลายสิ่งที่ผมอยากจะเรียนแต่เวลาจำกัดแต่ผมอยากจะเรียนได้ว่าสิ่งทำ เป็นการจุดประกาย ความหวังหลายความหวังให้กับพี่น้องประชาชน ในการที่จะสัญจรไปมาเพื่อลดความแออัดลดชั่วโมงของการเดินทางลดเรื่องของเศรษฐกิจที่จะฟื้น มีเรื่องหนึ่งที่อยากจะเรียนสั้นๆในเวลาจำกัดเมื่อวานนี้ก็ได้มีการ พูดคุยเรื่องของคณะทำงาน ที่มา พูดคุยในการเตรียมการที่จะนำสงขลาสู่มรดกโลกนะครับซึ่งเมื่อวานนี้มาพบผมให้คำแนะนำคุยกัน คาดว่า สิ่งที่เรารอคอยก็ไม่นานนะครับเราจะนำสถานที่สำคัญของสงขลาซึ่งได้ข้อยุติแล้วว่าจะนำเข้าสู่บัญชีของมรดกโลกซึ่งได้รับการพิจารณาในปีหน้า นำเสนอครม.ซึ่งครม.ใหม่ เข้ารับหน้าที่เมื่อไหร่เราก็จะนำเสนอเรื่องนี้ทันทีซึ่งผมจะเป็นคนลงนาม แล้วก็ผ่านทางกระทรวงวัฒนธรรม เพื่อที่จะขับเคลื่อนให้พื้นที่ของสงขลาได้เป็นมรดกโลกซึ่งมีอยู่4จุดที่สำคัญและจุดนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ผมเรียนว่าท่านนายกได้ทำมา ได้ดีแล้วก็คือเรามีคาบสมุทรสทิงพระที่จะเป็นจุดหนึ่งที่จะประกาศเป็นมรดกโลกตั้งแต่วัดพระโควัดศรีหยางอีกหลายวัดนะครับรวมมาถึงบริเวณหัวเขาแดง และก็เขาเขียวข้ามมาถึงฝั่งเมืองเก่าของบ่อยางอันนี้เป็นอนาคตที่พี่น้องชาวสงขลาจะได้เห็นความยิ่งใหญ่ของเมืองสงขลาของเราตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน หลายสิ่งหลายอย่างได้ทำมาและก็สอดรับกับความต้องการนะครับวันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องขอขอบพระคุณ ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดท่านผู้บริหารทุกท่านที่ให้ความสำคัญ และก็ร่วมกันขับเคลื่อนการแก้ปัญหา ร่วมกับทางจังหวัดส่วนราชการต่างๆนะครับผมเชื่อว่าบรรยากาศของสงขลานั้นกำลังเดินไปด้วยดีในหลายๆประการนะครับบัดนี้ก็ได้เวลาอันสมควรแล้วผมก็ขอ เปิด เที่ยวปฐมฤกษ์แพขนานยนต์ลำใหม่ อบจ.สงขลาเฟอร์รี่ณ บัดนี้ร่วมกับพวกทุกคนครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ